วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสัตว์ที่น่ารักและมีเสน่ห์เฉพาะตัวอย่าง ตัวนาค กันดีกว่าค่ะ เจ้าสัตว์ตัวเล็กที่ใช้ชีวิตในน้ำได้อย่างพลิ้วไหว ขนฟู นุ่มน่าสัมผัส และท่าทางขี้เล่นที่ไม่เหมือนใคร หลายคนอาจเคยเห็นมันในภาพหรือวิดีโอ แต่วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดถึงความน่ารักและความสามารถอันน่าทึ่งของตัวนาคกัน นาคไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดา แต่มีพฤติกรรมที่แสดงถึงความฉลาด ความอบอุ่น และการอยู่ร่วมกันอย่างน่ารักที่น่าเรียนรู้อย่างมาก มาชมกันเลยค่ะ นาคเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อันดับสัตว์กินเนื้อ นาคเป็นสัตว์บกที่สามารถว่ายน้ำและหากินในน้ำได้อย่างคล่องแคล่วมาก มีรูปร่างโดยรวมคือ หัวสั้นและกว้าง แบนเล็กน้อย หูมีขนาดเล็กซ่อนอยู่ใต้ขน นิ้วตีนทั้งสี่ข้างมีพังผืดคล้ายตีนเป็ด ขนลำตัวสีน้ำตาลอมเทา มีสองชั้น ชั้นในละเอียด ชั้นนอกหยาบ ขาหลังใหญ่และแข็งแรงกว่าขาหน้า ใช้ว่ายน้ำร่วมกับหาง มีฟันแหลมและแข็งแรง หนวดยาวใช้เป็นอวัยวะจับการเคลื่อนไหวของสิ่งที่อยู่ใต้น้ำ และใช้เป็นประสาทสัมผัสเวลาอยู่ในน้ำ ไล่จับปลาและสัตว์น้ำเล็กๆเป็นอาหาร ในบางชนิดอาจกินสัตว์จำพวกอื่นที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ด้วย ออกหากินทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน มีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ขุดรูอยู่ริมตลิ่ง ใช้เป็นรังสำหรับอาศัยและเลี้ยงดูลูก นาคจึงเป็นสัตว์ที่มีที่อยู่ในธรรมชาติใกล้กับแหล่งน้ำ หรือพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ หลากหลายประเภท เช่นบึง ทะเลสาบ ลำธาร ป่าชายเลน แม้แต่พื้นที่เกษตรกรรมของมนุษย์ เช่นท้องร่องในสวนผลไม้ นาข้าว หรือนากุ้งเป็นต้น พบได้ทั่วโลกโดยชนิดที่ใหญ่ที่สุด คือนาคยักษ์ พบในลุ่มแม่น้ำอเมซอน ในทวีปอเมริกาใต้ บางชนิดพบในทะเล คือนาคทะเล ที่สามารถนอนหงายท้องบนผิวน้ำทะเลได้ด้วย ในอดีต นาคถูกล่าเพื่อเอาหนังและขนทำเป็นเสื้อขนสัตว์ โดยเฉพาะในทวีปยุโรปมีการล่าอย่างหนัก ทำให้นาคหลายชนิดเกือบสูญพันธุ์ ซึ่งเสื้อขนสัตว์หนึ่งตัว ต้องใช้ขนของนาคมากถึง 40 ตัว จนทำให้นาคใกล้สูญพันธุ์ กระทั่งในปีค.ศ. 1975 ทางกองทุนสัตว์ป่าโลก ได้เรียกร้องให้รัฐบาลประเทศต่างๆ ยกเลิกการค้าหนังนาค ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้นาคได้รับความคุ้มครอง แต่กระนั้นในบางพื้นที่ก็ยังคงมีการลักลอบล่ากันอยู่ นาคเป็นสัตว์ที่มีความปราดเปรียวคล่องแคล่วและว่องไวมาก ทั้งบนบกและในน้ำ เมื่อดำน้ำจมูกของนาคจะสามารถปิดได้ เพื่อป้องกันน้ำเข้า นาคสามารถดำน้ำได้ลึกถึง 60 ฟุต และกลั้นหายใจได้นานถึง 4 นาที ขณะที่ว่ายน้ำและดำน้ำ นาคจะใช้วิธีเคลื่อนที่ด้วยการบิดตัวไปมาของลำตัวและหาง อีกทั้งนาคสามารถยืนและเดินด้วยสองเท้าหลังได้ด้วย แต่เป็นระยะทางสั้นๆเท่านั้น การล่าเหยื่อของนาคเป็นกระบวนการที่ผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องแคล่ว และประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลมของสัตว์น้ำชนิดนี้ นาคมีพฤติกรรมการล่าที่เป็นเอกลักษณ์ ด้วยการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมทางน้ำอย่างสมบูรณ์แบบ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากอวัยวะและทักษะต่างๆ เพื่อให้สามารถจับเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ นาคเริ่มต้นกระบวนการล่าด้วยการสำรวจพื้นที่รอบตัวโดยอาศัยการดมกลิ่น และฟังเสียงเพื่อค้นหาตำแหน่งของเหยื่อในน้ำ มันมีความสามารถในการรับรู้การสั่นสะเทือนในน้ำอย่างยอดเยี่ยม สามารถจับสัญญาณของการเคลื่อนไหวหรือแรงกระเพื่อมที่เกิดจากเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นปลา กุ้ง หรือสัตว์น้ำขนาดเล็ก นาคจะคอยสังเกตและเฝ้าระวัง เพื่อจับจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการโจมตีเหยื่อ เมื่อพบเหยื่อ นาคจะเคลื่อนที่เข้าไปหาอย่างรวดเร็ว และเงียบเชียบ ด้วยร่างกายที่เพรียวบางและกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ทำให้นาคสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว โดยหางจะทำหน้าที่เสมือนหางเสือ ช่วยควบคุมทิศทางให้แม่นยำ นาคสามารถไล่ล่าเหยื่อในน้ำลึกหรือน้ำตื้นได้อย่างคล่องตัว บางครั้งมันจะไล่ตามเหยื่อใต้น้ำ ใช้กรงเล็บจับให้เหยื่อไม่สามารถหลบ และหนีไปไหนได้ นาคยังมีความสามารถในการดำน้ำได้ดีเยี่ยม พวกมันสามารถกลั้นหายใจได้นานเพียงพอเพื่อดำน้ำลึกไปจับเหยื่อที่อยู่ใต้น้ำ นาคจะคอยจับตาและติดตามเหยื่อที่อยู่ใต้น้ำอย่างใจเย็น ใช้จังหวะที่เหมาะสมในการเข้าประชิดตัวเหยื่อ และใช้ฟันที่แข็งแรง กัดเหยื่อให้แน่น นอกจากนี้ นาคจะใช้กรงเล็บจับเหยื่อให้มั่นคง และกันไม่ให้หลุดมือ เมื่อเหยื่อถูกจับได้ มันจะถูกกัดกินอย่างรวดเร็ว ในบางกรณี นาคอาจล่าเหยื่อเป็นกลุ่ม โดยการทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อจัดการเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ หรือจับยากกว่า พวกมันจะช่วยกันล้อมเหยื่อและใช้กลยุทธ์ที่ฉลาดเพื่อเพิ่มโอกาสในการจับเหยื่อ การทำงานร่วมกันเป็นทีมนี้ ช่วยเสริมความสำเร็จในการล่า และเพิ่มประสิทธิภาพในการเอาชนะเหยื่อเพิ่มขึ้น นาคบางตัวมีพฤติกรรมการเล่นกับเหยื่อก่อนจะกิน ซึ่งอาจเป็นการฝึกทักษะการล่าและเสริมสร้างความเชี่ยวชาญในการจับเหยื่อ พฤติกรรมนี้ยังอาจเป็นวิธีหนึ่งในการฝึกฝนทักษะต่างๆสำหรับนาคที่ยังมีอายุน้อยด้วย พฤติกรรมการล่าเหยื่อของนาคจึงเป็นกระบวนการที่แสดงถึงความเฉลียวฉลาด ความเร็ว และการปรับตัวที่เป็นเลิศในสภาพแวดล้อมในน้ำ ไม่เพียงแค่ความสามารถทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการใช้ประสาทสัมผัส การวางแผน และการทำงานเป็นทีมที่ทำให้นาคเป็นนักล่าที่มีประสิทธิภาพสูง นาคหากินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน โดยเฉพาะในเวลากลางคืน นาคจะเดินทางเพื่อหากินได้ไกลถึง 20 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้น โดยปกติแล้ว นาคจะกินสัตว์น้ำต่างๆเป็นหลัก แต่ก็สามารถล่าสัตว์บกขนาดใหญ่ เช่น เป็ด ไก่ นกกระทา กระต่าย เป็นอาหารได้ด้วย บางครั้ง นาคจึงมักเป็นศัตรูต่อมนุษย์ โดยเฉพาะเกษตรกร นาคจะนอนหลับอยู่ในรูที่ขุดไว้ริมตลิ่ง หรือนอนตามซอกโคนต้นไม้ หรือบางครั้งอาจจะขึ้นมานอนบนพื้นโล่งๆริมตลิ่งได้เช่นกัน แต่ไม่บ่อยนัก นาคให้กำเนิดลูกได้ตลอดทั้งปี แต่ละครอกจะมีลูกประมาณ 3 ตัว นาคจะออกลูกในรังที่อยู่ตามกอหญ้าหรือพืชน้ำต่างๆ ที่มีความสูงและรก โดยเฉพาะใต้ตลิ่งที่มีรากของต้นไม้ใหญ่ยึดไว้ และมีทางเข้าออกใต้น้ำได้ จะเป็นที่ที่ใช้ทำรังได้ดีที่สุด ลูกนาคที่เกิดใหม่ จะมีขนสีดำดูแววมัน และจะอาศัยอยู่ในรังประมาณ 5 สัปดาห์ โดยแม่นาคจะนอนกลุกเพื่อให้ความอบอุ่นอยู่เสมอ ส่วนนาคตัวผู้ ซึ่งเป็นพ่อ จะทำหน้าที่คอยส่งอาหารและดูแลความปลอดภัยให้ ลูกนาคจะออกจากรังเมื่ออายุได้ 6-7 สัปดาห์ แต่จะยังอยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ แม้จะว่ายน้ำได้เลย แต่ก็ไม่คล่อง จึงต้องให้พ่อและแม่คอยสอนให้ ลูกนาคเมื่อสัมผัสน้ำครั้งแรกจะไม่ค่อยกล้าลงน้ำ พ่อและแม่นาคจึงต้องหลอกล่อเพื่อให้ลงน้ำและสอนว่ายน้ำให้ นาคเป็นสัตว์ที่ร่าเริงและขี้เล่นมาก มีพฤติกรรมชอบเล่นสนุกอยู่เสมอๆ โดยเฉพาะการลื่นไถลลงมาตามทางลาดชันริมตลิ่ง เหมือนสไลเดอร์ในสวนน้ำ โดยการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนปีนขึ้นตลิ่งครั้งละตัว แล้วนอนหงายท้องหรือนอนคว่ำ แล้วใช้สองตีนหลังผลักตัวเองให้ไถลลงมา นอกจากนี้แล้ว นาคยังมีพฤติกรรมที่ชอบคลุกตัวเองเข้ากับมูลของตัวเอง เพื่อให้มีกลิ่นประจำตัว เป็นการแสดงตนและประกาศอาณาเขต กองมูลของนาคมักจะมีเศษชิ้นส่วนของปลา เช่นก้าง เกล็ด หรือเปลือกหอยที่ย่อยไม่หมดปะปนอยู่ด้วย นาคเล็กเล็บสั้น เมื่อถ่ายแล้ว มักจะใช้หางตีให้กระจาย มูลของนาคเล็กเล็บสั้น จึงมักจะกระจายเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่อยู่เป็นกลุ่มก้อนเหมือนนาคชนิดอื่น จากความขี้เล่นและฉลาดของนาค นาคจึงเป็นสัตว์ที่สามารถเลี้ยงให้เชื่องและนำมาแสดงโชว์ได้ตามสวนสัตว์ หรือสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆ เช่นเดียวกับโลมา หรือแมวน้ำ ผู้ที่เคยเลี้ยงนาคไว้เป็นสัตว์เลี้ยงต่างบอกกันว่า นาคเป็นสัตว์ที่ซุกซน ขี้เล่น และเชื่องต่อผู้เลี้ยงมาก มีความเฉลียวฉลาดไม่แพ้สุนัขเลยทีเดียว นิสัยของตัวนาคเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนหลงใหล มันเป็นสัตว์ที่มีท่าทางขี้เล่นมาก เวลามันอยู่ในน้ำ เราจะเห็นมันพลิกตัวไปมาและว่ายน้ำอย่างอิสระ มันสามารถดำน้ำและพุ่งตัวไปมาได้อย่างคล่องแคล่ว นาคเป็นสัตว์ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้ชีวิตในน้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขาทั้งสี่ข้างของมันมีพังผืดที่ช่วยให้มันว่ายน้ำได้ดี และหางยาวๆที่แบนเล็กน้อย ยังช่วยเพิ่มสมดุลให้กับการเคลื่อนไหวในน้ำอีกด้วย สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเรื่องราวน่ารักน่ารักของตัวนาคในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม และได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวนาค ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เราได้แบ่งปันความสนุกและสาระดีๆ ให้กับทุกคนในคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ